อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า ทางคุณภูมิพัฒน์เนี่ยได้มีการแข่งเทรดกับทาง CAF Competition นะครับแล้วก็ได้ ในรางวัลที่ 1สำหรับคนที่ทำ Robot Trade นะครับคุณภูมิพัฒน์มีแนวคิดในการทำ Robot Trade อย่างไรบ้างครับในการแข่งขันครั้งนี้
ก็ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ได้ทำระบบเทรดเป็นระบบ robot trade นะครับ ก็ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างแรกที่มองยากแรกคือ mindset นะครับ mindset ว่าต้องเลือก mindset ก่อนเลือก mindset ว่าเราชอบแบบไหน มีอยู่ 3 แบบให้เลือกมีแบบ run trend แบบ swing หรือแบบ sniper ซึ่งในระบบของผมเนี่ย เราเลือกระบบ run trend mindset ก็คือเป็นการบอกว่าเราทำตามระบบไงให้ได้100%โดยที่ ยอมรับความเสี่ยงได้ ถึงจุด cut เราก็ cut ไม่ถึงจุด cut เราก็ต้องไม่ cut นะครับ แล้วก็ทำตามระบบให้ได้ แล้วก็กล้าเข้าในราคาที่สูงกว่า อาจจะมีราคาที่สูงกว่าเดิม แต่ระบบคอมพิวเตอร์พวกนี้สามารถทำให้เราไว้ใจได้ในการที่จะบอกว่าทำตามระบบได้เป๊ะๆได้100%เนี่ยครับนี่คือส่วนแรกก่อนก็คือเรื่อง mindset นะครับ
ครับ
ส่วนที่สองคือเรื่อง MM ครับคือต้องวางเงินยังไง ในระบบเราก็จะเขียนระบบวางเงินว่าสมมติ มีเงินอยู่หมด100,000 บาท สมมติเราต้องการวาง MM อยู่ที่ 20,000 บาทต่อสัญญาถูกไหมครับ
ครับผม
เราสามารถเล่นได้หมด5 คอน นะครับ พอปุ๊บได้5คอนปุ๊บเราก็ห้ามเล่นเกิน5คอนนะครับ จนกว่าเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้น จาก100,000เป็น120,000เราถึงจะเพิ่มเป็น6คอน พอเข้าใจนะครับ
อืม อ๋อก็คือ20,000ต่อคอนนั่นแหละ ถูกไหมครับผมเข้าใจถูกไหม
ใช่ เราจะเพิ่มเป็น6คอนได้เมื่อเรามีเงินถึง120,000
อ่าครับผม
นะครับ
โอเค
แล้วเราก็ให้6คอนยาวๆจนเราจะ แล้วเราก็ห้ามลดคอนด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาลดคอนเนี่ยเวลาทำกำไรกลับคืนมา มันก็จะไม่ได้เท่ากับ
อืม
การที่เราเล่นคอนไปเรื่อยๆถูกไหมครับ
ครับผม
แล้วพอปุ๊บเงินไปถึง140,000ปุ๊บแล้วก็ไป7คอน
อืม
เราก็เล่น7คอนยาวไปเรื่อยๆจะขาดทุนระหว่างทางก็ไม่เป็นไรจะกำไรระหว่างทางก็ไม่เป็นไร จนกว่า เงินเริ่มไปเป็น160,000ถูกไหมครับ แล้วก็ถึงค่อยไปแตะ8คอน
ครับ แล้วมีกรณีที่ลดคอนบ้างไหมครับ
นะครับนี่คือการ ยังไม่มีครับ เพราะว่าถ้าสมมติการลดคอน คือเราจะวาง MM ให้ถึงณตรงนี้ไว้ก่อน ถ้าลดคอนเราทำให้เราเสียโอกาสในการที่จะสมมติเรา cover ไปเสียไป5จุดใช่ไหมครับ5จุดคือ1,000 5สัญญาคือ 5,000เนี่ยถ้าสมมติอยู่ดีเราลด สัญญาเหลือ4คอนแล้วเราขาดทุน5จุด หรือกำไร5จุด มันก็จะไม่เท่าที่เราขาดทุนกำไรเป็นขาดทุนของเดิมไปถูกไหมครับ
อืม โอเคครับ
ส่วนที่3คือส่วนของเทคนิคครับ เทคนิคอยู่ที่ 20% นะครับ ก็คือจะมองว่ามองภาพใหญ่ก่อน มองใช้ EMA ในการมองภาพใหญ่ EMA 200 วันนะครับ มองภาพใหญ่ว่า ตอนนี้เราอยู่เทรนหน้าไหนก่อน เราอยู่หน้าขึ้นหรือหน้าลงถูกไหมครับเพราะ TFEX มันได้อยู่2แบบ แล้วเราก็ดู time frame เล็กว่ามัน oversold อย่าง RSI oversold หรือ SCO oversold อย่างเงี้ยเราก็สามารถลองเข้าไปดูสักไม้หนึ่งก่อน
อืม
แล้วเราก็หาจุด cut ถ้าไม่ถึงจุด cut เราก็ห้าม cut ครับ แต่ระบบคอมพิวเตอร์มันจะช่วยเราตรงนี้ในการที่ว่า ถ้าเราเห็นกำไรขาดทุนมากๆแต่ถ้าไม่ถึง cut ถ้าสมมติเราเล่นเองเนี่ย manual trade เนี่ยมันก็สามารถ ที่จะแบบทำให้ใจวอกแวกว่าเอ้ยยังไม่ถึง cut เรากลัวละเรากลัวละเรา cut ดีกว่าสุดท้ายก็ระบบมันยังไม่ให้ cut แล้วมันก็เด้งผ่านหน้าเราไป
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับผมขอสรุปภาพรวมนิดนึงนะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลักษณะนี้คือใช้ EMA เนี่ยเรา จะได้กำไรก็ต่อเมื่อเป็นเทรนด์แต่ถ้าเกิด sideway เนี่ยอาจจะ
ถูกต้องครับ
มีความขลุกขลักนิดหน่อย นะครับ
ถูกต้องครับ
ถ้าเห็นภาพนี้เลย
ถูกต้องครับ
EMA โอเคครับแล้วก็สรุป
ใช่
3 ส่วนก็คือส่วนแรกจะเป็น mindset นะครับแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการวาง money management ส่วนที่3นะครับจุดเข้าจุดออกก็คือ
ครับ
เป็น EMA นี่ก็น่าจะครบถ้วนแล้วครับ
ร้อยแล้วครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ